สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องของ Dream Motor โดยผมชาญชัยนะครับสำหรับวันนี้ Dream Motor มีรถสวยๆอีกหนึ่งคันนะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่าเป็นรถอะไรนะฮะวันนี้ Dream Motor ยินดีที่จะแนะนำรถ ยี่สิบสอง ล้อเป็นรถดัม ดินแล้วก็ดัมหินทรายนะฮะเป็น Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แรงม้านะฮะเครื่องอปีที่จดทะเบียนรถคันนี้ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ตัวนี้เป็นตัว สิบ น็อตแล้วนะฮะแล้วก็หางจะเป็น ปีที่จดทะเบียนก็คือปี ห้าเจ็ดนะฮะแต่เป็นลักษณะของตัวรถเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปทีละทีละงานนะครับเดี๋ยวรอบนี้ผมจะขอพูดคุยในส่วนของหัวเก๋งก่อนเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่าสภาพของหัวเก๋งเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายให้ดูนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวดูภายในกันนะครับ <coughs> เห็นไหมครับ สภาพภายในโดยรวมๆนะครับถือว่าโอ้โหจัดว่าเป็นเป็นรถที่สวยมากนะครับเห็นไหมฮะ อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ต่างๆทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือนไม้ไม้ไม้คันนี้วิ่งน้อยมากวิ่งไปเท่าไหร่ครับน้องเกิน
แสนเก้าพัน
แสนเก้าพันกิโลเมตรนะครับซึ่งรถคันนี้เป็นรถประจำอยู่ที่ บ่อทรายเท่านั้นเองไม่ได้ไม่ได้วิ่งอย่างอื่นเลยนะครับวิ่งทรายอย่างเดียวเดี๋ยวค่อยไปดูกระบะกันนะครับว่ารถที่วิ่งทรายอย่างเดียวเนี่ยสภาพภายในกระบะเขาเป็นยังไงตอนนี้ดูหัวเก๋งก่อนเห็นไหมครับผ้าหลังคาก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามทั้งหมดเห็นไหมฮะเนี่ย ผมแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับล้างทำความสะอาดออกมานี่โอ้โหอยู่ในสภาพที่สวยมากเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะครับท่านเห็นไหมฮะ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นคอนโซลไม่ว่าจะเป็นวิทยุซีดีพวงมาลัยอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วตัวนี้เป็นรุ่นเกียร์ แซด เอฟ เกียร์ใหญ่อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นรุ่นเบรกลมตามมาตรฐานของ Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แต่อยากให้เห็นภายในนะครับเห็นแล้วผมก็ยัง <laughs> อดตื่นตาตื่นใจไม่ได้นะครับ ปกติรถสิบล้อสวยๆซึ่งเป็นรถลักษณะของดัมเนี่ยจะไม่ค่อยเจอกันสักเท่าไหร่นะฮะแต่คันนี้ โอ้โหเห็นแล้วก็ พูดไปด้วยก็มีความสุขไปด้วยนะครับเพราะว่าแม้แต่ผ้ายางปูพื้นนี่ยังใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญสีของหัวเก๋งนะครับ เป็นสีเดิมทั้งหัวแม้แต่สีกันชนนะครับยังไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยรถคันนี้ถ้าถามว่าอุบัติเหตุแบบไปชนไปคว่ำมามีไหมไม่มีเลยนะครับเพราะว่าเป็นรถที่ยังไม่เคยทำสีเลยนะฮะทีนี้ <coughs> ผ่านไปในส่วนของหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของอ่าตัวถังนิดนึงนะครับในส่วนของคัสซีเนี่ย ผมมองดูแล้วก็ยังประทับใจมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ด้านหลังของหัวเก๋งแล้วก็คัสซีทั้งหมดนะครับท่านเห็นไหมครับเนี่ยสวยหมดเลยแล้วก็คัสซีทุกทุกจุดของคัสซีนะฮะยังเป็นส่วนที่สวยงามสีของหม้อลมที่เป็นอลูมิเนียมเนี่ยก็ยังเป็นสีบลอนด์อยู่สีเดิมๆนะครับเนี่ยคัสซีเนี่ยผมไม่ได้เก็บสีเลยมีนิดๆหน่อยๆที่ฉีดออกมาถลอกผมก็ซ่อมกันไปแต่ทั้งเส้นนี้ผมไม่ได้พ่นไม่ได้เก็บสีเลยนะครับแล้วก็ <coughs> ในส่วนของดัมก็เป็นกระบอกดัมของสามมิตรกระบะก็เป็นสามมิตรซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ หลายๆท่านที่ใช้ในส่วนของรถดัมเนี่ยเชื่อมั่นในในกระบะที่ต่อมาในลักษณะของอู่นี้นะครับแล้วก็เรามาดูลอนกระบะกันนะครับทุกท่านเห็นไหมครับ ลอนกระบะเป็นสามลอนแนวขวางสามลอนแนวขวางนะครับแล้วก็มีรั้วสองรั้วซึ่ง ลอนทุกลอนเนี่ย ไม่น่าเชื่อนะครับรถดำลอนยังสวยอยู่เลยตอนมาเนี่ยสีกระบะเนี่ยจะมีถลอกมีอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆผมก็เลยมาขัดรูปน้ำแล้วก็เก็บสีใหม่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของกระบะเนี่ย ก็ทำให้ผมเซอร์ไพรส์นะเพราะว่า รถดำที่กระบะสวยๆเนี่ยมีน้อยมากนะครับแล้วก็พื้นในกระบะนะครับผมบอกได้เลยว่า ไม่มีรอยแอ่นไม่มีรอยรอยบุ๋มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูใต้ท้องกันนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาโพสให้ดูใต้ท้องนิดหนึ่งว่า สภาพของอ่าสภาพของ พื้นกระบะทุกท่านเห็นไหมครับ สภาพของพื้นกระบะก็ยังอยู่ในสภาพที่แบบโอ้สวยงามนะครับ ไม่มีแอ่นไม่มีเป็นท้องเรือไม่มีเป็นหลุมนะครับทุกส่วนของกระบะนี่ยังแบนเรียบนะฮะแล้วก็ไม่มีผุเลยนะฮะ เพราะนั้นเนี่ยกระบะลูกนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์บางคนล้อนี่ยังไม่มีบุบไม่มีแอ่นเลยนะครับเนี่ย ผมถอดออกมาผมเพียงแค่ทำสีแค่นั้นเองจากสีที่มันอาจจะมีซีดมีถลอกบ้างตามตามอายุการใช้งานนะครับแล้วก็ <coughs> ผมก็มาขัดสีแล้วก็แต่งใหม่นะฮะทุกสิ่งทุกอย่าง มองดูแล้วเป็นสภาพที่สวยงามทั้งหมดนะครับแล้วก็ รถคันนี้เท่าที่ผมมองดูนะครับมีส่วนด้อยของเขามีอยู่เรื่องเดียวนะครับก็คือเรื่องยางนะฮะยางทั้งหมดยี่สิบสองเส้นเนี่ยอยู่ในสภาพที่ ผมบอกได้เลยว่าไม่พร้อมใช้งานนะฮะแล้วก็ Dream Motor ก็คงไม่ได้ให้รถในสภาพนี้ไปแล้วก็สภาพยางแบบนี้นะฮะแล้วก็ <coughs> ทั้งหมดทั้งมวลเดี๋ยวเรื่องยางเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแจ้งอ่า กับหลายๆท่านว่าผมจะจัดการยังไงกับยางยี่สิบสองเส้นนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องเขาถัดมานิดถัดมานิดหนึ่งนะครับเห็นไหม ฝาท้ายก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เห็นไหมครับ ปกติแล้วฝาท้ายรถดำเนี่ยที่เราเคยเห็นกันเนี่ยโอ้โหส่วนใหญ่มันจะเย็นเพราะอะไรครับ ส่วนใหญ่ถ้ารถดำดินเนี่ยเวลาเวลารถติดลมหรืออะไรเนี่ย แมคโครดันตรงไหนก่อนครับดันในส่วนของฝาท้ายก่อนเพราะฉะนั้นฝาท้ายจะไปก่อนใครทั้งหมดเลยนะฮะแต่สำหรับรถคันนี้ไม่มีร่องรอยของการดันนะครับเพราะว่าบรรทุกแค่ทรายออกจากท่าแล้วก็ไปส่งตามลานของทรายแค่นั้นเองนะฮะนี่อันนี้ในส่วนของตัวแม่นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวลูกอ๋อผมลืมไปกระบะลูกนี้นะครับความยาวของกระบะอยู่ที่หกเมตรพอดีนะครับตัวนี้หกเมตรพอดีนะฮะแล้วก็มาส่วนมาในส่วนของลูกทีนี้เดี๋ยวอ่า เดี๋ยวดูในโครงของตัวถังก่อนนะฮะนะโครงคัสซีช่วงล่างเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบและสวยงามมากนะฮะ เขาโครงของคัสซียังยังแจ่มอยู่เลยไม่มีผุไม่มีเป็นตามดไม่มี สนิมกินเลย นะฮะรถคันนี้ ทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ยนะครับมาจากสายเหนือนะครับเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ารถสายเหนือเนี่ยลูกค้าหลายๆท่านก็มีความเชื่อมั่นอยู่แล้วนะครับว่า สภาพโดยรวมๆเนี่ยเรื่องคัสซีเรื่องต่างๆเนี่ยจะไม่มีช่วงล่างเนี่ยจะยังอยู่ในสภาพที่สวยงามแล้วก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะฮะแล้วก็ แม่ลูกก็เหมือนกันสภาพยางเหมือนกันกับแม่ก็เดี๋ยวผมจะจัดการยังไงเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะฮะแล้วในส่วนของบังโคลนนะครับเห็นไหมฮะ เหมือนกันกับแม่เขาเลย ผมลงถอดลงมาแล้วก็มาขัดแล้วก็เก็บทำสีกันมอเตอร์ไซค์นี่ผมก็ทำสีใหม่นะฮะให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์และที่ อดที่จะตื่นเต้นไม่ได้ก็คือในส่วนของพื้นเหมือนกันเห็นไหมครับพื้นของพื้นของลูกเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยและการต่อของอู่เขาเนี่ยต่อมาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับมีการวางวางระยะของเหล็กคานวางระยะของอ่าเหล็กรับ ช่วงกลางเนี่ยเพื่อไม่ให้เวลาบรรทุกไม่ให้เสียเสียรูปเสียทรงไม่ให้แอ่นเป็นท้องเรือเนี่ยฮะเขาทำออกมาดีมากนะครับแล้วโครงสร้างทุกอย่างยังอยู่ในสภาพที่สวยงามหมดจดแล้วก็แผงข้างของกระบะนะฮะก็อยู่ในสภาพที่เหมือนกันกับตัวแม่นะครับก็คือลอนทั้งหมดสามลอนสามลอนแล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ลูบน้ำอย่างเดียวแล้วก็ทำสีขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยกระบะลูกนี้ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบมากๆนะครับปากนกแก้วต่างๆเนี่ยพอดียกขึ้นมาเนี่ยพอมันหลุดออกมาเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ยังสวยงามอยู่นะครับเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายในกระบะให้ดูบ้างอันนั้นก็เดี๋ยวถ่ายในกระบะนิดนึงที่พื้นนะครับเห็นไหมครับ พื้นของกระบะ แจ่มเลยครับสวยเฉียบเลย นะฮะผมไม่ได้มีการเคาะไม่มีการแต่งอย่างอย่างใดเลยนะครับคือผมปล่อยตามสภาพที่มาจากบ้านบ้านเดิมเขายังไงผมก็ปล่อยเลยเห็นไหมครับในส่วนของฝาท้ายไม่มีร่องรอยการดันเหมือนแม่เช่นเดียวกันนะฮะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับ รั้วที่มาจากอู่สามมิตรยังไงก็ยังเป็นมาตรฐานของสามมิตรอยู่นะฮะเห็นไหมครับปากนกแก้วยังสวยอยู่เลยไม่มีแอ่นไม่มีเบี้ยวไม่มีบิดเลยนะครับเนี่ยอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบบังโคลนฝั่งนี้ก็สวยคัสซีทุกอย่างสวยหมดนะครับแล้วก็ สภาพของแผงข้างกระบะทั้งซ้ายทั้งขวา ผมมั่นใจเลยนะครับว่าถ้าลูกค้าได้ไปใช้งานเนี่ยจะเป็นรถมือสองที่สภาพสมบูรณ์แบบและพร้อมใช้งานนะฮะแล้วก็ <coughs> ระบบช่วงล่างเดี๋ยว Dream Motor ก็มีการเปลี่ยนจระบีลูกปืนล้อเช็ครายละเอียดของล้อให้ทั้งหมด ทุกดุมเลยนะครับจนอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานผมถึงจะส่งให้กับถึงมือผู้ที่มีความจำเป็นจะต้องใช้ในรถของคันนี้นะครับเห็นไหมครับฝั่งนี้ก็ดูสวยงามโช้ค กระบอกดำไม่ต้องห่วงเลยนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะฮะแล้วก็บังโคลนทุกอย่างสวยนะฮะ ขนาดหางตัวนี้ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับยังอยู่ในสภาพที่สวยขนาดนี้นะฮะแล้วก็ปี ห้าเจ็ด เนี่ยน็อตล้อเนี่ยยังเป็นแปดตัวอยู่นะครับเห็นไหมครับน็อตล้อจะเป็นแปดตัวลูกนี้จะเป็นแปดตัวนะครับ แต่ตัวแม่เนี่ยจะเป็น สิบตัวนะครับ <coughs> เอวก็ยังสวยงามนะครับไม่มีร่องรอยของการแตกการร้าว มีการดัดมีการเชื่อมการต่อใหม่เนี่ยไม่มีเลยทุกสิ่งทุกอย่างก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์กระบอกเก็บ สายไฮดรอลิกก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะฮะสปริงทุกอย่างก็ยังสวยงามทั้งสามตัวสามจุดนะครับ สวิตช์ล็อกนี่ก็ดีดป๊อกดีดป๊อกเลยนะครับเวลาเก็บเวลาที่เราจะ ถอยนะฮะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ เห็นไหมครับ กระบะฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันอยู่ในสภาพที่ เห็นแล้วตื่นตาตื่นใจกับรถอายุประมาณ หกเจ็ด ปีแต่ทำไม สภาพเขาสวยขนาดนี้นะครับเห็นไหมครับยาง ขี้เหร่มากนะครับแต่ เดี๋ยวผมจะจัดการให้นะครับแล้วก็จระบีลูกปืนล้อทุกสิ่งทุกอย่าง Dream Motor มีมาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวเขาก็เก็บจัดสรรให้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ระบบคลัตช์ทุกอย่างก็จะเช็คให้อยู่ในสภาพที่ สมบูรณ์ที่สุดนะฮะแล้วก็ขอเรียนอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าในส่วนของยางเนี่ย เดี๋ยวเราจะจัดการเปลี่ยนให้ทั้งหมดยี่สิบสองเส้นเลยนะครับ Dream Motor เปลี่ยนให้ทั้งหมดยี่สิบสองเส้นเลยเดี๋ยวเรื่องราคาเดี๋ยวแจ้งกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวทีนี้มาดูในส่วนของหัวเก๋งบ้างนะครับเดี๋ยวให้น้องเขาถ่ายในส่วนของหัวเก๋งให้ดู ก็ มีตำหนินิดนึงในส่วนของแผ่นกันร้อนนะครับแผ่นฟอยล์กันร้อนทุกท่านเห็นไหมครับก็จะมีรอยขาดอยู่นิดๆหน่อยๆแต่ก็ไม่ได้ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรผมดูแล้วมันเหมือนกับว่าหนูไปกัดหรือเปล่านะฮะแต่แผ่นยัง ทุกส่วนก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับในส่วนของหัวเก๋งนะครับเห็นไหมฮะตะเข็บต่างๆก็เป็นของเดิมเขามาจากโรงงานลายเส้นเป็นอย่างไรก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เห็นไหมฮะฝั่งโน้นก็ถือว่าสวยงามหมดเนี่ยฮะมาจากโรงงานแบบนี้เลยนะครับเนี่ยสีนี้มาจากโรงงานทั้งหมด สวยงามมากนะครับแล้วก็สำหรับเครื่องยนต์พิเศษมากนะครับตัวนี้เป็น ไอ ดี ทองนะครับเรียก สีออกเหลืองๆนะครับคล้ายๆทองคำไปหน่อยนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ทุกจุดนะครับไม่มีจุดไหนเลยที่ว่าจะไม่สวยนะฮะเมจิกต่างๆที่ แต้มออกมาจากโรงงานของ Isuzu ก็ยังอยู่ครบหมดนะครับยังไม่มีการแกะการถอดเห็นไหมครับ ยังอยู่ในสเปคแบบนี้หมดเลยนะฮะเครื่องยนต์นี่เงาวับเงียบมากเครื่องยนต์สำหรับคันนี้นะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ที่สมบูรณ์แบบแบบนี้ Dream Motor ก็ยังถ่ายของเหลวให้ใหม่ ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องกรองเครื่องกรองโซล่าแล้วก็ น้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันไฮดรอลิกทุกอย่าง Dream Motor เซ็ตให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานทั้งหมดนะครับแล้วก็ช่วงล่างไม่ว่าจะเป็นสลักหูแหนบหรือใดๆก็แล้วแต่ที่เป็นในส่วนของช่วงล่างทีมงานของ Dream Motor ก็พร้อมที่จะซับความเรียบร้อยให้กับรถคันนี้นะฮะคุยกันมาตั้งนานนะครับผมยังไม่ได้พูดเรื่องของราคาเลยนะฮะรถคันนี้นะครับ Dream Motor ตั้งราคาไว้อยู่ที่ สองล้านสี่แสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับจำไม่ผิดฟังไม่ผิดนะครับสองล้านสี่แสนแปดหมื่น บาทพร้อมเปลี่ยนยางให้อีกทั้งหมดยี่สิบสองเส้นยางอะไรให้ไปอีกสามเส้นนะครับทั้งหมดยางที่ผมจะส่งเข้าไปให้ทั้งหมดยี่สิบห้าเส้นนะฮะในราคาสองล้านสี่แสนแปดหมื่น บาทนะฮะสำหรับรถ มร้อยหกสิบ พ่วงดำสามมิตรปี หกสิบ คันนี้นะฮะแล้วก็ <coughs> ท่านใดที่สนใจนะครับก็เรียงกลางเข้ามาได้ที่เบอร์ผมนะฮะ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า เจ็ด เจ็ด ศูนย์ สี่ แปด อ่าผมชันชัยนะครับ ในส่วนของอ่า <coughs> รถเนี่ยจอดขายอยู่ที่ Dream Motor ท่านใดที่สนใจก็โทรเข้ามาได้นะฮะแล้วก็ <coughs> รถของผมเนี่ยเวลาผม ส่งต่อให้กับลูกค้าไปเนี่ยหรือขายไปแล้วเนี่ยผมจะมีการรับประกันอีกทั้งหมดอยู่หนึ่งเดือนจะมีอยู่สองรายการนะครับที่ Dream Motor ไม่ได้รับประกันก็คือน้ำแห้งกับน้ำมันเครื่องแห้งสองรายการนี้ Dream Motor ไม่ได้รับประกันนะฮะท่านใดสนใจก็ทักทายเข้ามานะฮะ นอกจากผมจะ <coughs> มีรถสวยๆมาแนะนำกับหลายๆท่านแล้วก็ท่านใดที่มีรถสวยๆนะครับย้ำนะครับสวยๆที่พอที่เต็มใจอ่าที่อยากจะขายนะครับก็ ส่งข่าวเข้ามาได้ที่ผมเช่นเดียวกันตามเบอร์ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับผมก็ไม่ได้ขายรถอย่างเดียวผมก็มีการรับซื้อเข้ามาเช่นเดียวกันรถสวยๆถ้ามั่นใจ โทรเข้ามาได้เลยนะครับรับซื้อทุกรุ่นทุกปีนะฮะขอให้เป็นรถสวยเท่านั้นเองสำหรับคลิปในการแนะนำ เอฟ เอ็กซ์ แซด สามร้อยหกสิบ แรงม้าปี หกสิบ ในวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ท่านใดสนใจอย่าลืมนะครับ Dream Motor มีรถสวยๆแบบนี้รอหลายๆท่านอยู่นะครับแล้วผมก็เชื่อว่ารถคันนี้ในราคาแบบนี้เนี่ยจะ นำพาธุรกิจของลูกค้าเนี่ยเห็นผลกำไรเร็วนะครับเพราะรถคันนี้ไม่เพียงวิ่งไปเพียงแค่หนึ่งแสนเศษๆแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้นทุนราคานี้กำไรเร็วแน่นอนพบกันที่คลิปถัดไปขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ